สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1230 กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า จั่วฟานของเรานั้นได้เข้าต่อสู้กับ นายพลที่เฝ้าประตูที่หนึ่งท้ายสุดแล้วผลลัพธ์มันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันจั่วฟานของเราได้ใช้ทุกอย่างที่ตัวเองมีไม่ว่าจะเป็นแขนกิเลนทะยานฟ้าหรือจะเป็นเนตรคงหมิงรวมไปถึงเปลวเพลิงสายฟ้าทมิฬบวกกับเส้นทางวิถีแห่งดาบ ของดาบศักดิ์สิทธิ์ท้ายสุดแล้วมันก็ไม่เป็นผลจั่วฟานของเรานั้นถูกยัดเยียดความปราชัยให้ในที่สุดหลังจากที่ถูกส่งกลับมายังหน้าประตูอีกครั้งบัดนี้จั่วฟานที่ได้ รู้สึกว่าตัวเองนั้น ไม่ได้บาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เขานั้นก็สงสัยเป็นอย่างมากมันแปลก การทำเช่นนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนข้างในนั้นไม่ต้องการที่จะทำร้ายข้างั้นเหรอมิเช่นนั้นแล้วด้วยการโจมตีก่อนหน้านี้ข้าคงได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ก็คงตายไปแล้วลังเลอยู่เล็กน้อยนะครับจั่วฟานรู้สึกสับสนอีกครั้งมองไปที่เหล่าสัตว์วิญญาณระดับ12ที่อยู่รอบตัวเขาจากนั้นถามขึ้นในทันทีว่า ชายคนนั้นเป็นใครทำไมถึงเก่งขนาดนี้ หนำซ้ำดูเหมือนว่าเขานั้นคุ้นเคยกับจักรพรรดินภาแถมยังคุ้นเคยกับจักรพรรดิแห่งดาบและกิเลนทะยานฟ้าด้วย เรา โดยไม่รู้ตัวนะครับสัตว์วิญญาณทั้งหมดต่างหันศีรษะจ้องมองกันและกันพวกเขานั้นดูเหมือนว่าลังเลจะไม่กล้าพูดชั่วขณะหนึ่งนั้น มันก็ทำให้พวกเขานั้นคุ้นคิดแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาจั่วฟานของเราจ้องมองอย่างแน่นหนานะครับและขู่ขึ้นในทันทีว่าเฮ้ไหนบอกว่าพวกเจ้านั้นภักดีต่อ เฟิงเตียนอาวล่ะ ไหนว่าพวกเจ้ายอมแลกได้แม้กระทั่งชีวิตและความตายตอนนี้ข้าที่เป็นสหายของไห่อาวนั้น ข้าอุตส่าห์ถามในนามของเฟิงเตียนอาวผู้นั้นทำไมพวกเจ้าถึงไม่บอกข้า ท่านหลอดไห่อาวงั้นเหรอใช่แล้วบอกมาเดี๋ยวนี้ สัตว์วิญญาณนั้นนะครับอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าในทันทีจั่วฟานนั้นเขาก็จึงอยู่ชั่วขณะหนึ่งนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าคนเหล่านี้นั้น สัตว์วิญญาณเหล่านี้นั้นได้รับคำสั่งให้ไม่เปิดข้อมูลใดๆ กับชายคนนี้นั่นเองแต่ท้ายสุดแล้วจั่วฟานของเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องบังคับเพื่อที่จะทำให้สัตว์วิญญาณเหล่านี้นั้นบอกว่าศัตรูเป็นใครมันคือวิธีเดียวที่จะทำให้จั่วฟานของเราแก้ไขหรือพอ พอหาวิธีรับมือได้บ้าง รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ต้องรู้จักเขารู้จักเราเสียก่อน มันยากเหลือเกินในวันนี้ กับชายที่แข็งแกร่งมากมาย ไม่อาจสามารถบรรยายได้ แถมข้านั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครมาจากไหน สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดในเวลานี้ แน่นอน เนื่องจากเขาไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ เช่นนั้นแล้วเขาควรที่จะหาวิธีการ หรือควรที่จะรู้รายละเอียดของอีกฝ่าย ข้าไม่รู้อะไรเลย มันไม่มีทางที่จะ ชนะอย่างแน่นอน หลังจากนึกถึงเรื่องนี้นะครับ จัวฟานก็หันไปอีกครั้งและพูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้อ ชายที่อยู่หลังประตูนั่นทรงพลัง ทรงพลังมาก เขานั้นน่าจะอยู่ในระดับ นักบุญเป็นอย่างน้อย ถ้าอย่างนั้นข้าไม่มีทางที่จะเอาชนะได้ ท้ายสุดแล้วตอนนี้ข้าอยู่ในขั้นราชันวิญญาณ แต่ศัตรูนั้นกลับเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของสัตว์วิญญาณเมื่อได้ยินจัวฟานพูดเช่นนั้น พวกเขาก็ได้หัวเราะขึ้นในทันที ฮ่าฮ่าสหายของไฮเอาเลย ข้ารู้นะ มันอาจจะดูเสียมารยาทไปหน่อย แต่เจ้านั้นพูดจาแบบนี้ดูเหมือนว่าจะไร้ยางอายไปเล็กน้อย เนื่องจาก ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลังประตูนั่น เขาไม่มีทางที่จะจงใจกลั่นแกล้งคุณ หืม เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่ายังไง สัตว์วิญญาณก็ตอบกลับและอธิบายต่อในทันทีว่า บางทีท่านอาจจะไม่รู้ชายคนนั้นเขาเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมมากที่สุด รวมไปถึงประตูหินผาที่สร้างไว้สำหรับผู้ที่ต้องผ่านด่านนั้น หากเจ้าที่อยู่ในระดับราชันวิญญาณ ประตูหินนั้นก็จะได้รับพลังอยู่ในระดับขอบข่ายเดียวกับราชันวิญญาณหรือมากกว่าน้อยกว่าแค่เล็กน้อย ท้ายสุดแล้วมันทำให้เจ้านั้นมีโอกาสผ่าน เพราะฉะนั้น การป้องกันนี้นั้นเห็นได้ชัดเลยว่าผู้ใหญ่นั้นเป็นคนที่มีความเมตตากรุณา เขานั้นมักจะใช้ความสอดคล้องซึ่งกันและกัน แน่นอนกับระดับพลังปัจจุบันของเจ้า เขาเองก็คงจะใช้พลังที่อยู่ในระดับเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าเจ้านั้นพ่ายแพ้ เฮ้ใช้พลังระดับเดียวพอพอกันกับข้าเพื่อสู้ข้านี่นะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่จัวฟานนั้นไม่อยากจะเชื่อ เขาพูดต่อในทันทีว่า ข้าจัวฟาน เห็นชัดกับตาว่า ชายคนนั้นสามารถเป่าผู้คน ไปเป็นพันไม้ด้วยการหาวเพียงแค่ครั้งเดียว และเขาสามารถจัดการกับข้าทุกอย่างที่ข้ามีด้วยการสะบัดนิ้วตามต้องการ นี่คือราชันวิญญาณด้วยงั้นเหรอ ไม่เอาหน่า แม้แต่ นักบุญนั้นก็ยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลย ด้วยรอยยิ้มนะครับ สัตว์วิญญาณต่างก็ส่ายหัว และ พูดต่อในทันทีว่า เจ้าอาจจะไม่รู้ ถึงแม้ว่าเขาจะปรับระดับพลังให้อยู่ระดับเดียวกันกับเจ้าก็จริงแต่ว่าช่องว่างในช่องว่างของระดับพลังนั้นมันก็สามารถใหญ่หลวงได้เนื่องจากมันขึ้นอยู่กับการควบคุมพลังของแต่ละคนยังไงล่ะแต่ว่าเจ้าพูดถูกเรื่องหนึ่งดูเหมือนว่าวันนี้นั้น ท่านน่าจะใช้พลังอยู่ในขั้นนักบุญจริงๆ ท้ายสุดแล้ว เมื่อเขาอยู่ในพลังของขั้นราชันวิญญาณข้าเกรงว่าเขาอาจจะล้มเหลวในการทำให้เจ้าถอนตัวเช่นนั้นเขาจึงได้เพิ่มพลังกลายเป็นระดับนักบุญ อีกอย่างหนึ่งนะ เจ้าหนูเจ้ารู้หรือไม่ว่าพลังของเขานั้นพลังที่แท้จริงเหนือกว่าและทรงพลังเป็นอย่างมากในอดีตนั้น เขาที่อยู่ในระดับพลังธรรมดาสามารถต่อสู้และเอาชนะให้กับสัตว์วิญญาณระดับ12พวกเรานั้นถึงกับต้องอับอาย ชั่วขณะหนึ่งนะครับจัวฟานนั้นถึงกับอึ้งและในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของเจ้าทะเลก็พูดต่อในทันทีหลังจากที่สร้างความอับอายให้กับเรา ในที่สุดคนที่มาก็คือ กิเลนทะยานฟ้าใช่แล้วเจ้าฟังไม่ผิด1ใน5สัตว์ศักดิ์สิทธิ์กิเลนทะยานฟ้าก้าวมาข้างหน้าและต่อสู้กับชายคนนี้เฮ้อะไรนะ อดไม่ได้ที่จะแปลกใจนะครับจัวฟานตะโกนออกมาในทันที แล้ว เขาต่อสู้กับกิเลนทะยานฟ้าโดยที่ตัวเองไม่แพ้ อย่าบอกนะ ใช่แล้วบัดนี้นั้นนะครับสัตว์วิญญาณก็ปิดปากของพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะพูดมากเกินไป ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราก็สงสัยเป็นอย่างมาก แล้วข้าจะเอาพลังที่ไหนไปต่อสู้กับมนุษย์ที่สามารถต่อกรกับ1ใน5สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างกิเลนทะยานฟ้าโดยที่เขานั้นไม่พ่ายแพ้ได้กันเล่าคนที่แข่งขันเสมอกับกิเลนทะยานฟ้าพลังนั้นคงไม่อาจสามารถเปรียบเทียบได้ ก็อย่างที่ข้าบอกสหายของเฟิงเตียนอาวเอ๋ยข้านั้นพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วจัวฟานของเขานะครับจัวฟานของเรานะครับบัดนี้เขาได้แต่ขมวดคิ้วจากนั้นมองไปที่ประตูบานใหญ่ในที่สุดเขาก็รู้อะไรบางอย่างหลังจากสูดหายใจเข้าลึกๆจัวฟานของเราก็กระโดด ลงมาในทันทีเดินไปที่ประตูช้าๆอีกครั้ง เขาจ้องมองไปที่หลุมขนาดใหญ่ที่จัวฟานของเราเคยสร้างขึ้นเพื่อให้ตัวเองลอดผ่านเข้าไปและอดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มเยาะเย้ย จากนั้นนะครับฝ่ามือของจัวฟานก็ได้ขยับและแขนของกิเลนทะยานฟ้าก็ได้ปลดปล่อยอีกครั้งเมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับสัตว์วิญญาณก็อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นในทันทีว่า นายท่านเจ้าทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ในเมื่อ เจ้าสามารถผ่านประตูเข้าไปได้แล้ว แล้วทำไม เจ้าไม่ทำสิ่งต่อไปนั่นก็คือการท้าทายหรือว่าการเอาชนะนายพลที่เฝ้าอยู่ด้านหลังล่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจั่วฟานของเราก็ยิ้มและพูดขึ้นในทันทีว่า ผ่านประตูนี้ไปแล้วงั้นเหรอไม่ใช่ข้ายังไม่ได้ผ่านไปถอนหายใจด้วยความโศกเศร้านะครับจั่วฟานของเรารู้ดีว่าเขานั้นได้ใช้กลโกงและมันอาจจะไม่ยุติธรรมนักด้วยวิธีนี้นั้นมันคงเป็นการดีมันคงไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอนเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างในนั้นพูดถูกต้อง ถนนแห่งชีวิตและเส้นทางแห่งการฝึกฝนเราไม่ควรที่จะฉกฉวยโอกาสเช่นนี้ เอาล่ะสิ่งนี้นั้นไม่ได้วัดที่กำลังแต่มันวัดกันที่ใจ และข้านั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำมันให้สำเร็จในวันนี้ หลังจากนั้นจัวฟานก็หลับตาลงนะครับและก็ได้เริ่มผลักประตูด้วยสองมือของตัวหลังจากที่ใช้สองมือของตัวเองและตอนนี้จัวฟานทำหัวใจและสมองของเขาให้ว่างเปล่าตั้งใจผลักมันอย่างใจจดใจจ่อเขานั้นไม่นึกถึงสิ่งใดให้มารบกวนหัวใจของเขาอีกต่อไป ในเวลานี้นะครับฝั่งของชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นหูของเขามีการขยับเล็กน้อยและได้ยินเหมือนกับเสียงคนพยายามผลักประตูเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มมุมปากและน่าจะรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเขานั้นก็ได้ยิ้มด้วยรอยยิ้มมุมปากที่มีความสุขเฮ้ ไม่เลวเลยนี่ไอ้หนูดูเหมือนว่าหลังจากที่ข้านั้นได้ปัดเป่าความเย่อหยิ่งและความไม่อดทนของเจ้าเจ้าก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น <laughs> หลังจากนั้นนะครับภาพตัดมาที่จัวฟาน1ชั่วโมง2ชั่วโมง ประตูก็ยังคงหยุดนิ่ง3ชั่วโมง4ชั่วโมงสถานการณ์ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมจัวฟานผลักตลอดเวลานะครับโดยที่เห็นได้ชัดว่ามันนั้นไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยเขายังคงไม่ละความพยายามดวงตาของเขานั้นยังคงปิดหัวใจของเขายังคงว่างเปล่ามีแต่เพียงแต่ความแน่วแน่เท่านั้นที่สังเกตได้จากร่างกายของเขา เขานั้นมีเหงื่อไหลออกมาเขาตั้งใจเป็นอย่างมากเพื่อที่จะผลักมันด้วยกำลังของตัวเองการต่อสู้ด้วยการวัดใจนี้นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว สัตว์วิญญาณทะเลนะครับระดับ12เหล่านั้นที่เฝ้ามองดูจัวฟานต่างก็ จ้องมองนะครับและอดไม่ได้ที่จะไม่เคลื่อนไหวพวกเขาก็ต่างลุ้นว่าจัวฟานจะสามารถผลักประตูนี้ได้หรือไม่ ในเวลานี้นะครับ ขนาดจัวฟานของเรานั้นที่ไม่สามารถผลักมันได้ให้ขยับเขยื้อนแม้แต่มิลเดียวแล้วทำไม เขายังคงยืนกรานที่จะทำมันถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปท้ายสุดแล้วกำลังของเจ้านั้นก็จะน้อยลงท่านควรที่จะพักผ่อนบ้างเสียดีกว่าแล้วค่อยคิดหาวิธีเริ่มใหม่ ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้พวกเขาเหล่าสัตว์วิญญาณระดับ12จะเป็นห่วงและก็เกลี้ยกล่อมจัวฟาน ก่อนที่พวกเขาจะได้พูดอะไรต่อบัดนี้นั้นจัวฟานเองก็ได้ คลาย มือของตัวเองออกจากนั้นถอยกลับอย่างช้าๆแต่ทว่าดวงตาของเขาก็ยังคงปิดอยู่ มองดูกันและกันนะครับสัตว์วิญญาณพยักหน้าอย่างชัดเจน ใช่แล้วดูเหมือนว่าถึงเวลาที่จะต้องพอและพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มทำมันใหม่สัมผัสอย่างไรก็ตามนะครับทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นเมื่อสัตว์วิญญาณเหล่านี้นั้นเห็นก็ต้องตกตะลึงเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าประตูหินที่ หนักดุจดังหินผา ป้อมปราการที่ไม่สามารถมีผู้ใดเปิดออกได้นั้นจู่ๆมันก็เกิดเสียงสั่นและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงฝุ่นที่อยู่บน ประตูนี้นั้นนะครับก็ได้ตลบอบอวนและเคลื่อนไหวในทันที ในเวลานี้นะครับ หลังจากที่เขารีตาลงจั่วฟานก็จ้องมองไปที่ประตูอีกครั้ง เขานั้นโทษทีครับในเวลานี้นะครับ เหล่าสัตว์วิญญาณก็มองไปที่จั่วฟานอีกครั้งพวกเขาเห็นว่าจั่วฟานถึงแม้จะไม่ได้ลืมตาแต่เขานั้นก็สามารถทำมันบางอย่างได้แล้ว มือของเขานะครับเบาลงมากเมื่อเขาผลักไปในประตูอย่างไรก็ตามด้วยวิธีนี้ดูเหมือนว่าแขนกิเลนทะยานฟ้าของเขาก่อนหน้านี้นั้นจะ มีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นสามารถเปิดประตูหนักๆนี้ได้และในที่สุดนะครับเสียงดังโครมคราม เผยให้เห็นโลกข้างในที่กว้างขวางจั่วฟานของเรานั้นได้ทำสำเร็จในที่สุดจั่วฟานค่อยๆลืมตาขึ้นนะครับหลังจากตัวเองสามารถเปิดประตูนี้ได้ด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขที่มุมปากของเขาเขาก้าวไปข้างหน้าจากนั้นตรงไปที่ร่างของชายร่างใหญ่และแล้วในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของจั่วฟานนั้นไม่พูดอะไรนะครับเขาได้เพียงแต่เดินตรงเข้าไปจากนั้นกอดหมัดโค้งคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณในฝั่งของชายร่างใหญ่นะครับผู้อาวุโสผู้เป็นนายพลที่เฝ้าประตูนั้นก็ได้พยักหน้าเบาๆและแล้วในที่สุดทันใดนั้นกำปั้นที่มองไม่เห็นก็พุ่งขึ้นไป บนฟ้าในเวลานี้นั้น ชายร่างใหญ่ก็ไม่ประมาทเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปนี่หรือว่าพวกเขานั้นกำลังต่อสู้ต่อยกที่สองกันงั้นเหรอ ในเวลานี้นะครับชายร่างใหญ่ก็ได้สวนกลับมาในทันทีจากการโจมตีของจั่วฟานด้วยการสัมผัสและการกระแทกอย่างรุนแรงกับกำปั้นทั้งสองในที่สุดมันก็ได้ เกิดคลื่นสั่นสะเทือนเกิดอาฟเตอร์ช็อคในระยะ 1,000 ไมล์แผ่นดินนั้นแตกสลายเป็นผุยผงและเป็นฝุ่นทรายแม้แต่ทะเลอันมืดมิดที่อยู่ด้านนอกนั้นก็เกิดลมแรงจนมันนั้นได้ปรากฏเป็นคลื่นสึนามิอีกครั้งทำให้สัตว์ทะเลบางตัวที่อยู่ในทะเลมืดนั้นต่างก็สั่นสะท้านช่วงเวลาต่อมานะครับ เสียงของเศษชิ้นส่วนนั้นก็ได้ดังขึ้นในที่สุดตอนนี้จั่วฟานที่ได้ ชกไปที่ทิศทางของผู้อาวุโสที่เฝ้าประตูในฝั่งผู้อาวุโสที่เฝ้าประตูที่เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่เสียงเอียดอาร์ต ก็ได้ดังขึ้นใช่แล้วครับ บัดนี้นั้น ผู้อาวุโสได้เลลงไปที่ขาเก้าอี้ไม้ของตัวเองเห็นได้ชัดเลยว่าขาเก้าอี้ไม้ของเขานั้นมีการแตกออกและหักล้มลงกับพื้นในที่สุด จั่วฟานก็ได้ รับการพิจารณานะครับเขาจ้องมองไปที่จั่วฟานและพูดขึ้นอย่างมีความสุขว่าเอาละเอาละเจ้าหนูเจ้าชนะแล้วประตูนี้เจ้าผ่านแล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับในที่สุดพระเอกของเราก็สามารถผ่านประตูแรกไปได้ กว่าจะสามารถผ่านมาได้เนาะก็เล่นลุ้นกันซะตัวโกงอันนี้นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการวัดพลังแบบจิตใจมากกว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ ใจนักเลงอะไรแบบนั้นเพราะว่ายังไงซะถ้าให้ต่อสู้กันจริงๆแบบทุ่มสุดกำลังยังไง ไม่ว่าจะ เอาอะไรมาสู้ในตอนนี้จั่วฟานของเราก็ไม่มีทางชนะหรอกครับอันนี้คือต่อยกันเนี่ยไอ้ผู้สูไม่ได้พ่ายแพ้นะครับแค่ แรงกดจากพลังของจั่วฟานรอบนี้เนี่ยทำให้เก้าอี้ไม้ไผ่ของตัวเองที่ก่อนหน้านี้เขานั่งอยู่ตลอดตั้งอยู่ตลอดไม่ขยับเขยื้อนหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งมันนั้นเป็นการแนะนำของจั่วฟานเป็นการแนะนำของผู้อาวุโสที่มีให้กับจั่วฟานอย่างไม่ต้องสงสัยจั่วฟานของเรานั้นโค้งคำนับและก็ขอบคุณ ท้ายสุดแล้วในเวลานี้นั้นนะครับชายร่างใหญ่ก็ได้จ้องมองมาเขาอย่างช้าๆและ พูดด้วยเสียงที่แปลว่าพลังนี้นั้นรุนแรงมากและแน่นอน วิถีแห่งเจ้าโลกที่บ้าคลั่งนั้นมันสามารถทำลายท้องฟ้าและ โลกาได้ ท้ายที่สุดแล้วไม่มีผู้ใดที่อยู่ยงกับไม่มีผู้ใดที่อยู่ยงคงกระพันไม่มีความเดือดดาล ไม่มีอะไรหยุดหย่อนในโลกดังนั้นทรราชจึงหมดกำลังความอ่อนล้าของกำลังก็สามารถทำลายพลังของมันการถูกทำลายหนทาง ดังนั้นที่มาของการที่จะเป็นเจ้าผู้ปกครองโลกนั้นจะต้องเงียบสงบ เงียบสงบเหมือนกับสาวพรหมจารีจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เมื่อใดก็ตาม ที่สามารถทำให้จิตใจบริสุทธิ์ได้นั้นเขาก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นในชั่วพริบตาสวรรค์และโลกก็ อยู่กับเขา ปั่นป่วนหวนคืนสู่ความสงบรู้ไหมว่าข้านั้นพูดถึงอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโคตรงง ใช่แล้วความเป็นเจ้าโลกนั้น เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งและความเงียบนั้นเป็นชั่วนิจนิรันดร์พายุเป็นเพียงชั่วคราวแต่ว่าอีกอย่างนั้นเป็นของจริงการจะเป็นราชาเป็นเจ้าแห่งโลกนี้นั้นมันไม่ใช่การทำลายท้องฟ้าและผืนแผ่นดินแต่ว่า มันเป็นการ มันเป็นการระหว่างโลกที่สงบสุข จั่วฟานพยักหน้าเล็กน้อยนะครับกล่าวอย่างแผ่วเบาก็ดูเหมือนว่าจะได้รับบทเรียนดีๆไปนะครับในวันนี้ทำให้จั่วฟานของเรานั้นเก่งขึ้นมามากขึ้นด้วยซ้ำหลังจากที่เขาพึงพอใจนะครับจากการที่ตัวเองนั้นได้อธิบายคำสอนและจั่วฟานสามารถไขปริศนารวมไปถึงผ่านเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นการผลักประตูและก็ผลการต่อสู้ที่เขานั้นพึงพอใจและให้จั่วฟานเป็นฝ่ายชนะในที่สุดบัดนี้นั้น ชายร่างใหญ่ก็จิ้มมาที่หน้าผากของจั่วฟานนะครับแล้วก็ได้เกิดแสงบางอย่างขึ้นเอาล่ะเจ้าผ่านด่านประตูนี้เรียบร้อยแล้วหน้าผากของจั่วฟานนั้นได้ส่องแสงสีสันสดใสออกมาและหายไปในชั่วพริบตาจากนั้นหัวใจของจั่วฟานก็สั่นไหว และแล้วนะครับดูเหมือนว่าบัดนี้นั้นก็มีความรู้สึกมากมายหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเขา หัวใจของเขานั้นรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ดีเยี่ยม ผู้อาวุโส ด่านที่สองล่ะตั้งอยู่ที่ไหน ในเวลานี้นะครับเขาก็ยิ้มจากนั้นผู้อาวุโสก็ตอบกลับมาในทันทีว่าไม่ต้องห่วงข้านั้นจะส่งเจ้าไปเองฮ่าฮ่าและแล้วนะครับเขาก็จับไหล่ของจั่วฟานขว้างออกไปใช่แล้วครับคว้างไม่ผิดเขาจับไหล่ของจั่วฟานแล้วเคลี้ยงหรือว่าขว้างออกไปนะครับ เพื่อไปยังประตูถัดไปนั่นเองก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้อันนี้จบจริงๆแล้วนะครับเมื่อกี้มันจบแค่ตรงนู้นอันนี้อยากทำให้มันจบ แบบ ชนะประตูแรกได้แล้วก็คือด่านต่อไปเป็นประตูที่2จับจั่วฟานของเราขว้างเหมือนกับลูกบอลเลยทีเดียว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ